เปอร์เซ็นต์การฟักเนี่ย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือของผมเนี่ยจะใช้ระบบ ฟักสองชั้น มีน้ำหล่อ แล้วทรายเราก็ปรับความชื้น
ครับ
แล้วในกล่องนี้เราก็ยังมีน้ำอีก กล่องโฟมเนี่ยเราจะมีเจาะรูอากาศ ถ้าเราปรับความชื้นมากเกินไปเนี่ยไข่มันก็จะเน่า เวลากลางวันอากาศข้างนอกมันร้อน
ครับ
มันก็จะดูดไอน้ำขึ้นมาเนี่ยมาแตะอยู่ที่กล่องโฟม
อยู่ที่กล่องโฟม
พอตกตอนกลางคืนเนี่ยอากาศข้างนอกมันเย็นเนี่ยไอน้ำตรงนี้มันก็จะตกลงไปพรมอยู่ที่ทรายเหมือนเดิม
ครับ ตกลงไปในนี้
นี่นี่ลูกเขาก็เกิดมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย เกิดแล้วมีเกิดแล้วด้วย
เวลาเขาเกิดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะคลานลงน้ำ
อ๋อเหรอครับ
เนี่ยเราก็มีน้ำอยู่เห็นปะในกระมังนี่เราเพิ่งจะเก็บจากห้องฟักมา
ครับ
เพื่อเอามาชำไว้ที่นี่ ถ้าเราไม่ชำเลยเราจะเอาลูกอ่อนๆที่ไปเลี้ยงจริง
ครับ
เขาจะหลงเหยื่อและเขาก็จะเหนื่อยเพราะว่าที่เขากว้าง เราต้องมาชำในที่แคบๆให้อาหารเขาแข็งแรงแล้ว เราถึงจะเอาไปลงโซนอนุบาลเพื่อเลี้ยงเนื้อต่อไป